สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเลยดีกว่าค่ะไป
ยาสลบ ขนาดขาขวาค่ะ อันนี้ก็ฉีดแล้วนะ เราสังเกตอาการ ยี่สิบ นาทีค่ะ เริ่มปวดแล้ว ปวดมาก ตอนนี้เริ่มปวดแล้ว
ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านแล้วนะคะ เราออกมาจาก โรงเรียนเนี่ย ที่เราไปฉีดมาเนี่ยสิบโมงนะคะ ตอนนี้สิบโมงยี่สิบหก นะคะ เราฉีดตอนเก้าโมงสี่สิบแต่เขาให้สังเกตอาการ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้มีอาการอะไรไหม มีอาการปวดแขนนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ ไม่มากค่ะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกที
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะ สิบหก ตุลา เราฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมนะคะ เออ กล้องสั่นเลย เราฉีดวัคซีนมาวันที่ หก ตุลา วันนี้ สิบหก ตุลา ผ่านมากี่วันละ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ผ่านมา สิบ วันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรแล้วค่ะ ตอนฉีดเราจะมาสรุปเลยทีเดียวเลยนะคะว่า มีอาการเป็นยังไงบ้าง วันแรกเนี่ยฉีดมา ชั่วโมงแรกก็มีปวดๆนิดนึงแล้ว พอตอนกลางคืนเริ่มปวดหนักแล้ว พอมาวันที่สองมีปวดทุเลาลงแล้ว วันที่สามก็คือ หายเลยจ้า แต่ถ้ายกของหนักๆมันก็จะสะดุ้งปวดขึ้นมาเลย แล้ววันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว แต่ เราลืมมาพูดนะคะ วันก็ผ่านมาสิบวันแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาแค่นี้นี่แหละค่ะ ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ